สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แพรวพราวแสงทองนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยมีผู้ใช้บ้านฟ้านะครับ กล่าวว่าชอบและก็สงสารมากที่เลิกกับเมีย นะแต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มเยอะ เอ๊ะใครเยอะนะ อะไรก็ดึงดราม่าเมีย นะครับหมายถึงว่าดึงดราม่าเมียเก่าอ่ะ ดึงทุกเรื่องเลย ตอนนี้คนที่น่าสงสารน่าจะเป็นแพรวๆนะครับ จะทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยสงสารนางนะ ถ้าเอาสมองเอาใจคิดตามไม่ใช่เอาหูไว้ฟังอย่างเดียว จะคิดได้ตาม FC นะครับ ขอบคุณที่รักแพรวๆเหมือนเรา ก็คือประมาณว่า คุณพี่ท่านนี้เนี่ยเขาเคยติดตามผยบ แล้ว ตอนนี้เปลี่ยนมา support แพรวๆนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะมีความคิดมีกลวิธีนะครับในการคิดแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้นได้ ก็คือการให้กำลังใจ คุณรู้ไหมว่า สองคนเกลียดผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันก็คือ toxic ที่ไม่ดีต่อผู้หญิงคนนี้ หมายถึงว่ามีคนไม่ชอบแพรวๆสองคนน่ะ toxic ก็มาทำให้เขาเนี่ย รู้สึกแบบแย่นะฮะพลังงานมันก็เลยตก พอพลังงานตกเนี่ยมันก็รู้สึกแบบว่าฉันไม่อยากทำอะไรแล้วฉันท้อฉันเหนื่อย แต่คุณคิดในทางกลับกันนะครับ คุณคิดดีๆนะในทางกลับกันเนี่ยแพรวๆเขาสู้ไงคือเขาไม่ได้หนีถูกไหมอ่ะใครเห็นแพรวๆหนีปัญหามั่งเขามีแต่พุ่งชน แล้วคุณคิดดูนี่แค่เป็นคนของสาธารณชนเป็นคนดัง อยู่ในพื้นที่สาธารณะแล้วคนดูคนรู้จักเธอเนี่ย มีเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่สองคนครับ มันเยอะมาก นะเป็นพันๆคน เป็นหมื่นๆคน นะครับทุกคนรู้จักหมดแต่บางคนก็เข้ามาด่าบางคนก็เข้ามาชมมันเป็นอะไรที่ปะปายกันไปปนเปกันไป แฟนคลับรับได้ไหมรับได้แต่มันก็จะมีแฟนคลับอื่นที่รับกระแสไม่ได้เพราะว่าบางคนด่าโคตรแรง ด่ายันแม่ด่า ทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวเขาอ่ะแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าแม่ของเขาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ ถามความรู้สึกของลูกหรือยังถามความรู้สึกของแพรวพราวไหมว่าแพรวพราวเขาเสียใจขนาดไหน คุณจะด่าเขาว่าเขาไม่เป็นไรแต่คุณอย่าไปด่าแม่กับลูกของเขา คุณยังทำให้กันไม่ได้เลย เนี่ยสังคมไทยชอบนินทา สังคมไทยอ่ะนินทาได้ไม่ผิดหรอกแต่สังคมไทยอ่ะคือเวลารวมกลุ่มกันนะทำไมชอบไปว่าเขาอ่ะก็เหมือนกับคนที่เกลียดเขามารวมตัวกันอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แบบ อยู่กันตามหมู่บ้านนะเดี๋ยวนี้คือมันคอมเมนต์มันมาจากโลกโซเชียลซึ่งทุกคนสมัยนี้ก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่มีมือถือนะครับไม่มีมือถือแล้วอยู่ยังไง ดูจากทีวีแล้วก็เอามาเมาส์กัน ถูกไหมครับ มันอาจจะสนุกปากอาจจะร้ายแรงเลวร้ายกระแสเนาะมันก็วัดกันแค่ตรงนั้น แต่ถ้าเป็นสมัยนี้คือมันกว้างมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีข้อพิสูจน์ มันมีหลักฐาน มีรูปถ่าย มีคลิปวิดีโอ มีทุกสิ่งทุกอย่าง real story ต่างๆนะครับ มันเลยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่ก็ต้องขอชื่นชมแฟนคลับท่านนี้นะที่ไม่เอ็นเอียง ที่เขาก็ยังเข้าใจอยู่ว่า เห็นใจผู้หญิงด้วยกันเนาะสงสารผู้หญิงแล้วก็ ทำไมต้องไปว่าเขาจริงๆงานมงคลเนี่ยนะที่ใกล้จะถึงขึ้นมาเร็วเร็วนี้ครับนะก็คือเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าก่อนเตรียมการเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง เขาก็ต้องมีวิธีการในการจัดการของตัวเองถูกไหมครับ ฉะนั้นเราว่าใครไม่ได้เลย เราอย่าไปยุ่งกับเขานะตอนนี้ ให้เขาได้รังสรรค์ให้เขาได้จัดแจงทุกๆอย่างนะครับ ให้มันเสร็จสิ้นนะเพราะเป็นวันที่ผู้หญิงหลายคนรอคอยแอดดิวไม่อยากให้ผู้หญิงหลายคนน่ะที่เป็นเหมือนแพรวๆที่เป็นเพศเดียวกันน่ะมาด่ากันเอง เพราะเขาก็เพศแม่มีลูกสองคน เขาแต่งงานครั้งนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะติดลูกวันไหน นะครับ แต่ติดลูกเนี่ยก็หมายความว่าติดกับคนใหม่นะ ไม่ใช่คนเก่า คนเก่าคือแก้วมันแตกร้าวไปแล้วอ่ะ ก็ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่เล่านะ ต่างคนต่างทำมาหากินไปนะ ลูกโต เอาค่อยว่ากันทีหลังละกัน แต่แค่ support หัวใจ support แรงใจมันมีไหมถามตัวเนี่ยแพรวๆเนี่ยเคยมีคำชมที่ดีๆบ้างไหมนะครับ <coughs> หลายคนบอกว่าเธอสมควรได้รับมัน แล้วถามหน่อยเถอะว่าเวลาเธอทำดีอ่ะ มีใครส่งเสริมเธอบ้าง มีใครเข้าใจเธอบ้าง เพราะว่าบางคนเขาไปเจอเธอในมุมดี นะครับแอดดิวก็ไปเจอเขาในมุมที่ดี น่ารักมากตัวจริงนะ บอกเลยว่าน่ารักมาก แล้วก็เราจะไม่พูดถึงนิสัย เพราะทุกคนมันก็มีความขาวความดำมันเหมือนกันเกิดมา มันไม่มีใครแบบโอ้โหโลกสวยอยู่ตลอดนะครับ ทุกคนมีความโกรธความโมโหได้แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในมุมมองของเรานะตอนนั้นน่ะคือเราชอบเขาหรือเปล่า สิ่งแรกที่แอดเห็นแอดรู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้ มีเสน่ห์ ไม่ใช่คนสวยมากนะ ไม่ใช่คนสวยมาก แต่แค่เป็นคนสวย นะครับ และผิวขาวและมีออร่าแล้ว มารยาทของเขาทุกสิ่งทุกอย่างการวางตัวคือแพรวๆคือดีมาก มันสามารถกลบเรื่อง หน้าตาไปได้เลย เขาไม่ใช่คนหน้าตาแย่มากนะ เขาอยู่ในกลุ่มสวยแหละ กลุ่มคนสวย แต่เขาแค่แบบอาจจะยังไม่ถูกใจคนบางกลุ่ม หรือเปล่าหรือยังไง เพราะว่าก็ด่าเขาซะขนาดนั้น เอารูปเขารูปเนี่ย คุณก็เอาไปตัดต่อ คุณเห็นไหมตามสื่อโซเชียลเนี่ยคือแบบคุณเอารูปเขาไปทำให้อ้วนขึ้นไป บูมหน้าให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำคอให้เล็กลงบีบบางคนบีบหน้าบีบให้แคบไปอีกนะ ผมเพิ่มหน้าผากคุณเถิกขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวนี้เขามีแอปที่แบบว่าแบบนะทันสมัย มันก็ต่อมาจาก คอมของเขาอะแหละนะครับ ไอพง iPad อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเล่นกันไปนะแล้วก็เชื่อมต่อกันไปสนุกสนานนี่ฮะโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคุณกำลังเล่นอยู่กับความรู้สึกของคนนะไม่ใช่สัตว์นะครับสัตว์มันยังพอรู้แต่คนเนี่ย รับรู้เต็มๆนะเพราะเซลล์เยอะกว่าเซลล์สมองความฉลาด นะครับจริยธรรมศีลธรรมมนุษย์เราเนี่ยมันสุดยอดแล้ว มันต้องเกิดมาทั้งทีทำไมคุณไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำไมคุณไม่ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วคุณรู้สึกดีเช่นคุณให้กำลังใจเขาคุณพูดดีๆใส่เขานะในทุกๆวันคุณชื่นชมเขา ไม่ต้องหวังให้เขาเข้ามาตอบนะครับแต่มันทำให้คุณน่ะมีจิตใจที่ดี มันจะสอนให้คุณน่ะฝึกทำอะไรแบบนี้บ่อยๆแล้วคุณจะติดมันคุณจะทำเป็นนิสัยแล้วคุณจะเป็นคนที่คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณฝึกแค่นั้นครับ คุณฝึกได้ไหมล่ะ ถ้าฝึกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝึกไปเป็นอวตารนะไปเป็นอวตารเลยแต่ถ้าฝึกได้ไอดิวขอชื่นชมเลยแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย คิดแบบแอนนะคือเรา เกิดเป็นคนเหมือนกันเรามีความรู้สึกอย่าว่าร้ายอย่าอะไรกันทั้งนั้นนะครับคือเราชื่นชมเราสนับสนุน เราไม่ว่ากันนะครับนี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ คนไทยเราเนี่ยต้องการเพราะถ้าเป็นใจเขาใจเราอะนะ เราเนี่ยแค่โดนคนนินทาเราก็ดิ้นแล้วใช่ไหมแล้วก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแต่เขาเป็นถึงดาราเป็นหมอลำซูเปอร์สตาร์หมอลำซิ่ง นะครับเขาโดนขนาดนี้ ถามหน่อยเขาจะเจ็บขนาดไหน โดนหลายๆคนอะ พุ่งเข้ามาเหมือนหอกดาบแทงทิ่มเข้ามาเนี่ย เขาเจ็บขนาดไหนเขาต้องทนได้เพราะเขาต้องยืนหยัดไปข้างหน้า นะครับเขาสัญญากับแม่ ก่อนเสียชีวิตว่ายังไงสัญญาว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันคือ สิ่งที่ตาตรึงอยู่ในหัวใจของเขาให้เขาสามารถเดินต่อไปได้เพราะ แรงบันดาลใจหรือแรงใจจากคนที่จากเธอไป แล้วก็คนที่เธอรักที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างน้องซัน นี่แหละเขาต้องเดินต่อไปนะเนี่ยแหละครับแพรวพราวแสงทองเนาะก็คือขอบคุณคุณพี่นะที่แบบว่าเอามาลงให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเอาใจใส่การพูดจาที่ดีใส่การไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะเป็นแฟนคลับ2คนได้นะครับแต่คุณต้องแยกแยะให้ออกนะมีอะไรก็เตือนศิลปินได้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันดูเป็นหูเป็นตากันนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ